เฮ้ยกัด อยู่ โอ้โห ติดคีบขึ้นมาเลยครับเชื่อติดคีบขึ้นมาเลยครับเชื่อ โอ้โห บอกแล้ววันนี้น้ำมันค่อนข้างดีนะครับ มาแล้วครับ ปลาช่อนคลองลาดพร้าวนะฮะไซส์สวยนะครับอันนี้ประมาณสัก5 ขีดครึ่งโลนะครับ ตีแป๊บเดียวได้เลยนะฮะ เนี่ยในวันที่น้ำมันค่อนข้างดีนะครับ เราออกมาตกปลามันก็มีโอกาสเจอตัวนะครับ1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้ำที่คลองลาดพร้าวแห่งนี้นะครับโอ้โหดำสนิทเลยดำเป็นน้ำคลำเลยนะครับวันนี้แบบ น้ำค่อนข้างจะดีนะแต่ว่าไม่ค่อยใสแต่ว่าก็ไม่ใช่น้ำคลำอ่ะ นี่ฮะกัดหรรษาสไปซ์ 7.5 เซนนะครับเข้า rig แบบ Super Texas Rig นะฮะ ตัวนี้มาแบบ ไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยครับแล้วตอนวัดเนี่ยผมไม่ได้ส่งนานนะครับแล้วก็ผมกด free spool วัดเนี่ยนะฮะ